สวัสดีครับทุกคน ถึงเวลาที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารสุดกาวประจำสัปดาห์กันอีกครั้งแล้วนะครับ กับพวกเราชาว La Tech ในวันนี้เนี่ยเราก็มีข่าวสุดกาวมาเล่าให้ฟังอีก2เรื่องด้วยกัน ซึ่งเรื่องแรกนั้นเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลกที่กำลังถูกสร้างขึ้นให้มนุษย์เราได้มีโอกาสได้ขับกัน กับความเร็วมากกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโคตรจะเร็วมากๆเลยล่ะครับ ใครที่เป็นสายซิ่งจะต้องชอบมันอย่างแน่นอนล่ะครับ แต่ผมคนนึงแหละที่ไม่อยากขับเพราะว่ากลัวนะครับ แต่อยากเห็นมากๆว่ามันจะเป็นอย่างไร และอีกข่าวก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่มีสตังค์เขาคุยกันซะหน่อย นั่นก็คือมนุษย์เรากำลังจะสร้างโรงแรมสุดหรูท่ามกลางอวกาศ เพื่อให้ชาวโลกได้เข้าพักผ่อนหย่อนใจกัน สงสัยบนโลกมนุษย์เรานั้น มันยังไม่หนำใจพอนั่นเอง แต่ก่อนจะไปรับฟังกันนั้น ก็อยากให้เพื่อนทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้ Subscribe ช่อง La Tech กันไว้ซะหน่อย และฝากแชร์กันหน่อยนะครับ ให้ช่องของเราเป็นที่รู้จักขึ้นกันอีกสักนิด จะขอบคุณทุกคนมากเลยล่ะครับ เอาล่ะ ถึงเวลาที่คนรอคอยกันแล้ว เราไปกาวพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ข่าวที่ 1 ของเราด้วยความเร็วกว่า 250 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือว่า 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือความสามารถของเจ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่ว่ากันว่าแรงที่สุดในโลกครับ ลองนึกภาพตัวเองตอนเด็กๆที่เพิ่งเริ่มปั่นจักรยานดูสิครับ ผมว่าเราทุกคนก็คงจะหรี่ตาตอนที่ลมปะทะหน้าถูกไหมล่ะครับ ยิ่งปั่นแรงยิ่งพยายามหรี่ตาให้เล็กลง และเรื่องนี้แหละครับที่เป็นหนึ่งในข้อจำกัดของการประดิษฐ์มอเตอร์ไซค์ให้ความเร็วสูง แน่นอนว่าด้วยเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องยนต์ผมคิดว่าโลกเรานั้นคงทำมันขึ้นมาได้นานแล้วล่ะครับ แต่ที่เพิ่งทำและใช้งานได้จริงๆนั้น ก็คงเมื่อไม่นานมานี้ ต้องขอบคุณดีไซเนอร์อย่างคุณโรเบิร์ตไวท์ที่ได้ออกแบบรูปลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ให้มีช่องว่าง ให้ผู้ขับแทรกตัวลงไปหลบลมที่เข้ามาปะทะในตอนกำลังขับขี่อยู่ได้ และมันก็ work มากๆเลยล่ะครับสำหรับใครที่เป็นสาย biker ไม่ควรพลาดข่าวนี้เลยนะครับ โดยคุณไวท์คือหนึ่งในผู้ก่อตั้ง และดำรงตำแหน่งเป็นประธานบริษัท White Concept Motorcycle จริง ๆ แล้วเขาคือวิศวกรรมหนุ่มอายุ 22 ปีเท่านั้น ที่เคยทำงานในวงการแข่งขันรถยนต์ฟอร์มูล่าวันและอีเวนต์งานอื่นอีกมากมาย เขาระบุว่าความแตกต่างในของการปรับแต่งมอเตอร์ไซค์นั้น ก็คือเรื่องของ Aerodynamic ครับ ด้วย body ของตัวเครื่องที่เล็กกว่า ลักษณะการขับขี่ก็แตกต่างกันทำให้มันมีข้อจำกัดมากมาย ที่เป็นตัวจำกัดความเร็วของการขับเคลื่อนผ่านมอเตอร์ไซค์แต่คุณไว้ก็สามารถเอาชนะข้อจำกัดดังกล่าวได้ จากการดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกของมอเตอร์ไซค์ที่โคตรจะล้ำเลยล่ะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมหน้าตามันถึงประหลาดได้แบบนี้ ใครมันจะไปขับได้กันล่ะ ท่านั่งมันโคตรจะแปลกเลยทีเดียว และถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทำไมคุณไว้ถึงดีไซน์รูปลักษณ์ออกมาแบบนี้แล้วล่ะก็ คงต้องทำความเข้าใจทฤษฎีที่เรียกว่า Venturi Effect ครับ เอาง่ายๆ คือมันเป็นทฤษฎีหนึ่งที่อาศัยการไหลเวียนของอากาศ มาช่วยให้รถแข่งพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างดียิ่งขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับว่าปกติแล้วตัวรถมันก็เป็นวัตถุแบบหนึ่งที่มันต้านการไหลเวียนของอากาศได้ เมื่อเขาออกแบบโดยทฤษฎีที่ว่ามันจะทำให้ทิศทางของอากาศที่มันไหลมาแล้วชนกับตัวรถ แทนที่มันจะส่งผลทำให้เกิดแรงต้านกับตัวรถ แต่มันจะถูกเปลี่ยนทิศทางไป กลายเป็นตัวเสริมให้รถพุ่งไปข้างหน้าได้ดีขึ้น ซึ่งคุณไว้เนี่ยเขาก็ใช้ทฤษฎีที่ว่ามาในการออกแบบตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดของเขาอย่าง WMC 250 EV โดยมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแฮนด์บังคับให้กลายมาเป็นพวงมาลัยแทน และมีท่อสำหรับให้อากาศไหลผ่าน ตามทฤษฎี Venturi Effect อยู่ตรงกลางคันของรถครับ เขาเคลมว่าด้วยการออกแบบนี้จะใช้ประโยชน์จากการไหลของอากาศทำให้รถพุ่งเร็วกว่าเดิมมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปถึง 99% เขาเทียบกับพวกซูเปอร์ไบค์ด้วยนะอันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ถึง 250 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือก็คือ 402 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะมีการทดสอบว่ามันเร่งได้ถึงขนาดนี้ไหมในช่วงปี 2022 ที่จะถึงนี้ครับ เอาละสิสำหรับสายซิ่งเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ เพื่อในอนาคตอาจจะได้มีใครสักคนหนึ่งในประเทศไทยมาจับจองมันก็ได้นะครับสำหรับข่าวที่ 2 ของเรานั้น ฝันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วกับโรงแรมสุดหรูท่ามกลางห้วงอวกาศที่ใกล้จะสำเร็จในไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้ว ใครที่มีเงินก็เตรียมตัวบินขึ้นไปกันได้เลย กับบริษัทที่มีชื่อว่า Orbital Assembly ผู้รับหน้าที่ในการก่อสร้างท่ามกลางห้วงอวกาศขององค์กร NASA ที่เพิ่งประกาศออกมาว่า พวกเขาได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ในการสร้างโรงแรมอวกาศให้สำเร็จได้แล้วเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยเขาวางแผนกันเอาไว้ว่า จะต้องสร้างเจ้าโรงแรมที่ว่าให้เสร็จภายในปี 2030 หรือถ้าหากนับนิ้วดูก็คือประมาณ 9 ปีข้างหน้านี้เองล่ะครับ โดยพวกเขาจะอาศัยการก่อสร้างในห้วงอวกาศ โดยการอาศัยการทำงานของหุ่นยนต์กึ่งอัตโนมัติ ด้วยความสามารถของบริษัท Orbital Assembly ที่เรียกได้ว่าเป็นบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ในห้วงอวกาศเจ้าแรก หรือจะเรียกภาษาไทยบ้านก็คือผู้รับเหมาอวกาศนั่นเองครับ เขาได้พัฒนาหุ่นยนต์กึ่งอัตโนมัติที่เอามาใช้ในงานก่อสร้างโรงแรมสุดหรูที่ว่า โดยอาศัยจากการทดลองสร้างแบบแปลนจากพื้นโลกเป็นต้นแบบไปก่อน เป้าหมายแรกของพวกเขาคือการสร้างสถานีอวกาศที่มีชื่อว่า Voyager เอาจริงๆเหมือนคือโรงแรมสุดหรูนั่นแหละครับ เพราะมันมีอาณาเขตที่กว้างมากๆ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึง 650 ฟุต หรือประมาณ 200 เมตรด้วยกัน มีระบบจำลองแรงโน้มถ่วงให้เทียบเท่ากับบนดวงจันทร์อีกด้วย ซึ่งเจ้าเทคโนโลยีที่ทางบริษัทคิดค้นขึ้นมาเนี่ย เพื่อใช้ในการก่อสร้างโรงแรมท่ามกลางห้วงอวกาศนั้น มีชื่อว่า D-Star หรือคำเต็มๆนั้นก็คือ Demonstrator Structural Truss Assembly Robot ตัวโรงแรมหรือสถานีอวกาศ Voyager นั้น ถูกออกแบบให้มีความหรูหรา และสามารถมอบประสบการณ์ที่แสนจะสุขสบาย ให้กับแขกผู้เข้าพักได้ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนั้น ก็คือการที่พวกเขาเลือกที่จะใส่ตัวสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมเข้าไปในระบบของโรงแรม แต่อย่างที่บอกไปครับว่าเขาเพิ่งจะค้นพบเทคโนโลยีที่ชื่อ D-Star ขึ้นมาเอง ภารกิจต่อจากนี้ก็คือการที่เขาจะทดลองส่งหุ่นยนต์ออกไปสู่วงโคจรจริงๆก่อน ซึ่งเขาจะทดลองกับโลกเรานั่นเอง ไอหุ่นที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อสั้นๆว่า P-Star ซึ่งชื่อเต็มๆก็คือ Prototype Structural Truss Assembly Robot ซึ่งเราอาจจะเรียกมันว่าเป็นหุ่นยนต์ไม่ได้สักทีเดียวละครับ เพราะมันมีหน้าตาเหมือนกับเครื่องจักรทรงกลมขนาดใหญ่ และมีวงแหวนล้อมรอบตัวเครื่องจักรนั่นก็เพื่อไว้ให้ใช้งานในการก่อสร้างนั่นเอง โดยทางบริษัทได้ระบุไว้ว่า ตัวโรงแรมสามารถจุแขกได้ประมาณ 400 คนด้วยกัน ส่วนสำหรับใครที่กำลังสนใจอยากจะไปพักผ่อนนอกโลก ไปดูดวงดาวต่างๆ ในทางช้างเผือกแล้วก็ทางบริษัทเขาขออุบไว้ก่อนนะครับว่ามันจะราคาเท่าไหร่กัน แต่แน่นอนแล้วครับว่าต้องมีตังค์ระดับหนึ่งเลยทีเดียว ใครที่สนใจก็เก็บตังค์แต่เนิ่นๆนะครับ ผมว่ายังไงยังไง ราคามันต้องสูงอย่างแน่นอนแหม่พูดแล้วก็อยากไปสักครั้งจริงๆ เอาล่ะครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวของพวกเราชาว La Tech เป็นอย่างไรกันบ้างครับ บอกแล้วว่าสุดล้ำสุดกาวจริงๆ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าคอนเทนต์ของพวกเรามีประโยชน์แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ช่องกันไว้หน่อยนะครับ เรายังมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟอยู่เรื่อยๆเลยล่ะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ